ชุดชั้นใน ซับพิต้า ที่เขาขายตอนนี้ก็คือ3ชิ้น990ก็ถือว่าไม่แพงนะ สุภาพสตรี เราก็ไม่ได้ชำนาญด้วยนะไม่มีความชำนาญ มองว่านี่คุณสุภาพสตรี <laughs> ถ่ายไปก็เขินเหมือนกัน ที่งาน สี่แยกเทพารักษ์ SP 3ตัว900ก็เลยก็ตัวนึงก็300นะ ปกติดูปกติก็ขายอยู่เท่าไหร่ไม่รู้ โอ้ปกติ890 บาทนะ ก็คือ900นั่นแหละ900นี่ก็ 1 แถม 2นะ ถ้าเรา จะใช้นี่รีบๆนี่ก็คือ ราคานี้ถือว่าถูกมากนะ นี่ก็ 80-90% แล้วลด นี่แบบ ให้ดูแบบ เยอะมากเลย1 แถม 2นั่นแหละ มีทั้งสีเข้มสีอ่อน เลือกดูนะ ก็ต้องยอมรับตรงๆว่าไม่มีความชำนาญ <laughs> ถ้าไม่ทำก็ จะไม่ทราบราคา1 แถม 2จากราคาเต็มอันนี้700 กว่ามีทั้งรุ่นรุ่นถูกยันรุ่นแพงเลยแต่เขาจัดรวมราคาเดียวกัน แถวนี้ก็คือ1 แถม 2นอกนั้นมีถูกกว่านั้นอีก อ๋อช่วงนี้อันนี้เป็น993ชิ้นตรงนี้ถูกกว่า แยกเป็นชิ้น
ตัวนี้290 3แถม1
ออกก็พอๆกันเลยตรงนี้ถูกกว่าเดี๋ยว3แถม1ก็ถูกกว่า ต้องซื้อเยอะถึงถูก
แต่ตัวนี้โปร3ชิ้น990
ถ้าถูกใจมันก็โบไหนก็ได้นะถ้าถูกใจ เราไม่มีความรู้ความชำนาญด้วยก็ถึง <laughs> อย่างเงี้ยเขาเลือกเอาเองอะเนาะ ดีมากเลย แบบแต่ละคนก็ไม่ทราบว่าชอบแบบไหนกัน ถ้าอย่างเงี้ยแน่นอนเลย อ๋อนี่มีชุดแบบ เป็นนั่นเลยเป็น ชุดคลุมทั้งตัวเลยก็มี ก็ถือว่าลดถูกนะ คิดว่าถูก ราคานี้ก็คือต้องดูแล้วล่ะ นี่3ชิ้นเหมือนเดิม นี่5ชิ้นอ๋อนี่เป็นไอ
ของเด็กจ้ะ
ของเด็ก5ตัว500ตัวละ100
ตัวเดียว190
ตัวเดียว190แต่5ตัว500
จ้ะ
โอ้โห แต่ในความคิดเราคิดว่างานดีมากนะ ดูงานเย็บเป็นระเบียบดูงานก่อน ซามีน่ามันดังอยู่แล้วล่ะ
ตอนแรกว่าจะทุกตัวเลย
โอ้อันนี้293แถม1เหรอ นี่ยิ่งถูกลงมาอีก3แถม1เฮ้ย290อ๋อมันต้องคูณมัน
90 บาท
290มันก็ต้องคูณ3ดิ
สี่ตัวสี่ตัวอยู่ที่870
นั่นแต่ก็พอๆกันนะ <laughs> แต่ตัวเลขมันดูแล้วมันงงๆ
ตัวเลขมี
แต่แบบดูไปก่อน คนไหนชอบแบบไหนก็ เราทำได้เท่านี้นะ <laughs> ชอบแบบไหนต้องดูกันเอาเอง ก็คือพูดง่ายๆว่าตัวเลขกลมๆก็คือ สามตัว1,000นะตัวเลขกลมๆ3ตัว1,000โดยประมาณขึ้นลง ถ้าของ คุณภาพที่ว่ารุ่นใหม่ๆงานสวยๆก็ประมาณนั้น3แถม1เฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยว3แถม1มัน เพราะนั้น3ชิ้นอ๋อนี่3แถม1 3แล้วยังแถมอีก1อ๋อ3แถม1คือตามราคาเขา ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่าง3แถม1อ๋อมัน290ที่บอก800กว่าบาทใช่ไหม แถมตัวหนึ่ง ก็คือเอา290คูณด้วย3แถมอีก1แถมอีก1ก็คือคูณด้วย3เนี่ย ก็ต้องบวกอีกตัวหนึ่งเป็น4ตัวนั่นแหละ ถูกแล้วล่ะแต่จ่ายในราคา3ตัวแล้วอีกฟรีได้ตัว อีกฟรี อีกตัวหนึ่งได้ฟรี ก็ไปลดต้นทุนก็ไปหารอีก3ก็เป็นหาร4ก็คือเดี๋ยวเอา339ทอน30 880 880หารด้วย4แต่คุณต้องจ่าย3 880คือได้4ตัวหารด้วย4ก็เป็นราคาต่อตัวนั่นแหละ เนี่ยคิดให้ตัวเลขกลมๆเลย อันนี้แบบเด็กเลยนะ ผู้ใหญ่ก็ใส่ได้ลายแบบเด็ก นี่3แถม1เหมือนกัน880แถมตัวหนึ่ง เอา880หารด้วย4ก็คือตกแล้วตัวหนึ่งตัวเลขกลมๆก็200กว่าบาท428 220 บาท225 บาท นี่คิดให้เสร็จเลยนะคิดแบบด่วน แถวนี้ก็คือ225 บาทต่อตัว คือ890แล้วเนี่ย ก็ ไอเรื่องราวของชุดชั้นในสุภาพสตรีก็ไม่ค่อยได้มีใครทำนะ ไม่เคยเห็นนะ เราก็จัดเลย ปิดท้ายด้วยของดีจากซับบิน่า นี่มาของ วาโก้แล้ว 70% แต่ราคาพอกันนะนี่จะสูงกว่าหน่อยนี่อันนี้ตัวละ อันนี้ปกติจาก390นี่เท่าไหร่ปกติ ลดแล้วเหลือ390ปกตินี่เท่าไหร่เป็นพันไหม พอปกติ850รวมแว็กซ์ อ๋อนี่ก็ลดประมาณ 50% แล้ว อันนี้250สุภาพสตรีอย่างเดียวเลยนะ ก็เขินเหมือนกัน นี่เอาใจลูกค้ากลุ่มสุภาพสตรี มันไม่มีคน เขาก็เขินเหมือนกัน <laughs> ไม่มีใครถ่าย เขินเขินเหมือนกันนะเนี่ย290ตัวเลขกลมๆก็ โอ้นี่850นะเนี่ย ลดเหลือ290ก็มากกว่า 50% บางรุ่นก็ 70-80% นี่299นี่250คุณสุภาพสตรี นี่260กว่าบาทตรงนี้ทำมาลดแล้วมั้ง นี่100 250เกงในเด็ก สุภาพสตรี390 250อันนี้ทำมาโดยเฉพาะเลยเนี่ยพิมพ์มาโดยเฉพาะเลย แต่แพงน่าจะเป็นช่วงแรก ที่ว่าคุณภาพดีช่วง250ดูกันเอาเองนะครับ แบบไซส์ราคา ทำได้ละเอียดขนาดนี้ละ ราคาก็ถือว่าลดมากนะเนี่ยโอ้นี่อะไรนี่กางเกงใน มันเล็กๆเหมือนเด็ก คนตัวเล็ก60 บาท ของวาโก้